ตอนนี้คุณเมย์อัซซูรี่ฮะโอ้โหพูดถึงชื่อนี้เนี่ยนะฮะต้องนึกไปถึงทีมชาติอิตาลีที่คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร 2020 ชนะอังกฤษนะฮะในนัดชิงด้วยการดวลจุดโทษนะคุณเมย์อัซซูรี่ครับอยากจะบอกว่าสายนี้จากอิตาลีนะฮะเดี๋ยวต้องมีการสัมภาษณ์กันหน่อยว่าอยู่ที่เมืองไหนอย่างไรกับประสบการณ์ร่วมกับแฟนครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ผ่านมาได้8ปีแล้วและตอนนี้น้องเมย์อยู่กับเราในสายเรื่องที่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกสวัสดีครับเมย์
สวัสดีค่ะ
มาว่ากันที่เรื่องนี้นะฮะประสบการณ์ร่วมกับแฟนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไม่ใช่อิตาลีด้วยว่าฟังนะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนี่แหละที่กระบี่
ค่ะ ค่ะ
ผ่านมา8ปีบ้านที่ว่านี่เป็นบ้านของใครน้องเมย์
เป็นบ้านของแฟนค่ะ
ออกเป็นบ้านของแฟน
ตอน
ครับ
ใช่ค่ะ
มาเล่าเรื่องนี้ให้พี่และแฟนรายการฟังหน่อยซิว่าเกิดขึ้นอะไรกับบ้านหลังนี้ที่กระบี่เมื่อ8ปีที่แล้วครับ
โอเคค่ะตอนนั้นนะคะเมื่อเป็นย้อนไปเมื่อ8ปีที่แล้วนะคะช่วงนั้นเนี่ยก็ยังเป็นนักศึกษาปีสี่อยู่แล้วก็กำลังเริ่มคบกับแฟนนะคะ
อือฮึ ครับ อืม ครับ อืม
เมย์เนี่ยก็จะเรียนอยู่ที่กรุงเทพทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าว่างหรือสะดวกก็จะจากกรุงเทพเนี่ยไปกระบี่
ครับ อืม ครับ
ในขณะที่คบกับแฟนเราก็จะแฟนเนี่ยเขาสนใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทยอยู่แล้วนะคะเขาก็จะถามเห็นนั่นเห็นนี่เขาก็จะถามว่าเชื่อยังไงมีความเชื่อยังไงแต่ทุกครั้งเนี่ยคือกระบี่จะมีวัดตรงวัดนะคะข้าง
อืม ครับ อืม ครับ
หลังวัดก็จะเป็นป่าช้า
อืมอืมอืม
แล้วคนเนี่ยเขาก็จะชอบเอาศาลพระภูมิเนี่ย
ครับ
ไปทิ้ง
อืมอืม
ไว้ตรงข้างถนนป่าช้าหลังวัด
ครับ
เวลาผ่านไปผ่านมา แฟนเขาก็จะชอบถามว่า
อืม
อันนี้คืออะไรเราก็จะบอกว่าอันนี้คือศาลพระภูมิเพราะเขามองเห็นแล้วสวยดีไงคะพี่ป๋อง
ครับ อืมครับ
ว่าดูสวยดีดูใหม่นะเมย์ก็เลยบอกว่า
อืม
ถ้าเราพูดกันแบบ เหมือนเราได้ยินมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเราก็จะรู้ว่าศาลพระภูมิคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาเราใช่ไหมคะ
อืมครับใช่
เมย์ก็ได้ให้ข้อมูลเขาไปประมาณนั้น
อืม
แล้วเขาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมคนเอามาทิ้งล่ะ
อืม
ในเมื่อคุณคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณแล้วทำไมคุณถึงเอา
ครับ เออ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 ครับ
ศาลพระภูมิมาทิ้งไว้อย่างเงี้ยไม่เห็นมีใครสนใจเลย
เออ
ซึ่งมันเป็นความเชื่อแต่มีเหตุผล
ครับ
ที่เข้ามามีส่วนร่วมใช่ไหมคะ
อืม
แม่ก็อ่ะก็กลับไปกรุงเทพไปเรียนเสาร์อาทิตย์ถัดมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็ไปหาเขาอีก
อืม
แต่สิ่งที่ตกใจ คือ
อืม
เขาเอาศาลพระภูมิ ที่ทิ้งหลังป่าช้าเข้าบ้านสามศาล
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขนลุก คือน้อง
มันเหมือนในหนัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันมีคนทำจริง
เดี๋ยวพอเมย์กลับมาแล้วตกใจกับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอาศาลพระภูมิที่ทิ้งเนี่ยสามศาลเอาเข้ามาในบ้านนะฮะ
ๆใช่ค่ะ
โอ้แล้วตอนนั้นน้องเมย์ทำไงอะ
คือ ก็ตกใจอึ๊บ
ครับ
แต่ว่าคือศาลที่เขาเอาเข้ามาเนี่ย
อาๆครับ
ดูใหม่อยู่ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นศาลพระภูมิที่เขาเก็บมา
อา อา
ก็ดีใจไงเห็นศาลสวยๆไงคะ
เออเออ
ก็ถามว่าเอ้ยเธอซื้อมาจากไหนหรอเมย์ก็ถามแฟนนะคะ
ครับเออ
เขาก็บอกว่าเปล่าฉันไม่ได้ซื้อเธอไม่เห็นหรอที่เราผ่านไปผ่านมาตลาดทุกวันฉันไปเก็บมาจากตรงนั้นแหละ
อืม ครับ เฮ้ยเออ
เมย์ก็ <gasps> แบบขนลุกวืบเลยนะแล้วก็ย้อนกลับไปคำแบบปู่ย่าตายายสอนหรือได้ยินมาว่าอย่าเอาของแปลกศาลพระภูมิหักเข้าบ้านเพราะจะมีอันเป็นไป7
เออๆ ครับ อืมๆ
วัน 10 วัน
ครับ
เมย์ก็คิดแค่แวบๆเพราะว่าไม่อยากคิดลึกเหมือนมันจะเอานำพาสิ่งไม่ดีเข้ามาก็เลยคิดแค่ผ่านๆปึ๊บไป
อืม ครับ อืมๆ
เมย์ก็เลยว่าใครพาก็เลยถามเขาว่าใครพาเธอไปเอามาเพราะเธอมีแค่มอเตอร์ไซค์
เออๆๆ ครับ
เขาก็บอกว่าฉันให้เพื่อนคนไทยเป็นพี่แจ๊กอะนะคะ
เออ ครับ
เขาเอารถกระบะไปขนมาช่วยฉันแม่ก็ว่าเพื่อนเธอไม่ห้ามเลยเหรอ
อืม ครับ
เขาบอกว่าเพื่อนฉันทั้งขนลุกทั้งกลัวรีบขนรีบเอามาส่งแล้วเขาก็หนีกลับบ้านไปเลยเขาก็บอกอย่างนี้
ครับ เออเออๆ ครับ
เพราะว่าเพื่อนคนไทยก็ห้ามแล้วแต่ว่าแฟนเมย์ก็ไม่ฟัง
อืมๆๆครับ
เมย์ก็เลยบอกว่าเธอรู้ไหม เอาของหักของแตกที่เขาทิ้งหลังป่าช้าเข้าบ้านเนี่ยมันไม่ดี
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในนั้นแล้วเป็นสิ่งที่เขาทิ้งไปแล้วเขาเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกไปแล้ว
ครับ อืม ครับ
แฟนก็บอกตอบกลับมาอย่างมีเหตุผลเหมือนเดิมก็บอกว่า
อืมๆ
ทำไมล่ะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
ไม่มีอะไรที่จะสามารถเข้าไปแทรกหรือเข้าไปอยู่แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
เออ ครับ
อ้าวเราได้ฟังเราก็รู้สึกแบบ
อืมๆ
โอ้ใจชื่นใจเย็นเหมือนเมย์ก็กลัวค่ะ
เออ ครับ อืม
แต่พอเหมือนมันมีเหตุผลที่ให้เหตุผลเข้ามาเมย์ก็รู้สึกว่า ความกลัวน้อยลงแต่ก็เหมือนมองผ่านๆเวลาเดินเข้าบ้านเนี่ยก็เดินผ่านๆไป
ครับ อืมๆๆครับ
เขาบอกว่าฉันน่ะเอามาทำความสะอาดเอามาล้างเอามาเช็ดเอามาไหว้
เออ อา ครับอืม
จะมีอะไรมาทำฉันหรอนี่ฉันบูชาเขาอยู่นะ
เออ
แฟนเมย์ก็ตอบอย่างนี้เลยนะคะ
ครับเออๆๆๆ
เออ เมย์ก็คิดว่า เขาพูดดีทำดีคิดดีคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ครับ อืมๆ ครับ
เมย์ก็คิดอย่างนี้นะคะ
อืม
พอถึงวันอาทิตย์ แต่ว่า ตลอดระยะเวลาที่2 คืนที่ไปนอนเสาร์อาทิตย์เมย์ก็ไม่เห็นไม่เจออะไรนะคะพี่ป๋องก็ปกติดีแล้วก็เมย์ก็จะพยายามไม่คิดถึงไม่นึกถึงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้
ครับ อืมๆ ครับ อืม
พยายามห่างๆค่ะจากนั้นเนี่ยพอวันอาทิตย์เนี่ยเมย์ก็ต้องกลับกรุงเทพไปเรียนนะคะ
ครับ อืมๆ ครับ
ก็กลับไปทุก วันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยปกติเลยนะคะก็จะโทรเขาก็จะโทรศัพท์มาอยู่แล้วว่า
อืม ครับ
ฉันไปนั่นไปนี่ทำนั่นทำนี่ซึ่งก็มีการรายงานกันตลอดทุกวันในขณะที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เออ ครับ อืม
แล้วก็แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย วันศุกร์
อืม
นะคะวันศุกร์มาถึง
ครับ
ก็ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้ามาเลยก็ไม่ได้เห็นเข้ามาเลยตั้งแต่เช้าถึงเย็น6
อืม ครับ อืม
โมงเย็นก็ไม่เห็นเมย์ก็คิดว่า เราก็มีแวบๆเป็นลางๆบ้างแต่ก็ไม่พยายามไปคิดอะไรอะนะคะ
อืม ครับ
เราก็คิดว่า สงสัยเขาไปกับเพื่อนมั้งให้เขาอยู่ไปกับเพื่อนเถอะอะไรประมาณเนี้ย
อืมๆๆ ครับ อืม
ไม่ได้อยากจะแบบโทรตามเผื่อแบบอยากให้เขามีเวลาส่วนตัวบ้าง
ครับ อืมๆ
ประมาณเวลา2 ทุ่มอะนะคะ
ครับ
ก็มีเสียงกริ๊งโทรมาเมย์ก็คิดว่าเขาแหละโทรมาเพราะว่ามันไม่มีใครแล้วแหละ
เออ เออ เออ
แต่เป็นเสียง แม่เขาเมย์ก็ตกใจเฮ้ย
หือ
แม่เขาที่อยู่อิตาลีอะค่ะโทรมาจะโทรมาทำไม
อืม ครับ
ก็ รับใช่ไหมคะ เขาก็เสียงร้องไห้ พูดไม่รู้เรื่อง แม่ก็เป็นอะไรคะมาม่าบอกว่าพาริเดพาริเดรถชนแม่พาริเดรถชน
เออ ครับ คือ
แม่ก็แบบ ค่ะ
อือฮึครับ
แล้วทีนี้เมย์ก็บอกว่าเออมาม่าใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเมย์จะลองโทรไปเบอร์พาริเดดู
อา
เมย์ก็เลยวางสายจากมาม่าเสร็จ
อา เดี๋ยวนะเอ่อ
ก็เลยโทรไปเบอร์ของ
เขา คาดิเดคือชื่อ
พาริเดค่ะ
อะฮะคือใครอะ
ใช่ชื่อแฟน
อ๋อชื่ออ๋อชื่อแฟน
คือแฟนค่ะชื่อแฟนค่ะ
ชื่อแฟนมันคือชื่อคาดิเด
พาริเด
อ๋อครับ
PARIDA ค่ะพาริเด
อ๋อคือคุณแม่ของเขาที่อิตาลีโทรมาแล้วบอกว่าแฟนเรา
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอฮะครับ
เพราะว่าม
อืมี
เขาจะโทรหาลูกเขาอยู่แล้วไงคะ
ครับ อืมครับ
เขาก็ไม่รู้ว่าจะ หาใครมาช่วยลูกเขาเพราะลูกเขาก็มีแค่เพื่อนคนไทยมีเมย์ประมาณเนี้ยค่ะเขาก็เลยโทรมาหาเมย์ด้วย
อาๆครับ อืมๆๆครับ
เมย์ก็เลยได้รู้ว่าแฟนเมย์โดนรถชนจากแม่นะคะ
เออ
สุดท้ายเมย์ก็เลยบอกว่ามาม่าใจเย็นนะ
ครับ
เดี๋ยวเมย์จะโทรไปหาเบอร์พาริเดย์แล้วก็จะโทรไปโรงพยาบาลว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ครับ
ค่ะเมย์ก็เลยโทรไปเบอร์แฟนนะคะก็เป็นเพื่อนคนไทยซึ่งชื่อว่าพี่แจ็คก็คือคนเดียวกันกับคนที่พาไปเอาศาลพระภูมิ
อืม ครับ อืมๆครับ
ค่ะ เมย์ก็ถามว่าฮัลโหลพี่แจ็คเกิดอะไรขึ้นคะ
อืม
พี่แจ็คก็บอกว่าเมย์พาริเดย์โดนรถชนตั้งแต่บ่าย 2แล้ว
เออ
เมย์ก็ถามว่าแล้วอาการเขาเป็นยังไงบ้างพี่
ครับ
สมองได้รับการกระทบกระเทือนไหมพี่เขาบอกว่าไม่ได้รับ
อืม
การกระทบกระเทือนแต่อย่างใด
ครับ
แต่ปอดรั่วซี่โครงหักขาหัก
โอ้โฮ
เนื้อตรงน่องหลุดออกไปหมดเลยแล้วก็ตรงข้อเท้าก็หัก
โอ้โฮ ครับ เฮ้ย
ข้อมือก็หัก
เฮ้ย หนักนะ
ใช่ค่ะหนักค่ะ
หนักนะเออ
หนักแม่ก็ถาม หนักมากเลยค่ะได้ฟังแล้วแบบอุ้ยตกใจมาก
ครับ เออๆ
แล้ว ก็ ถามเขาว่าแล้วพาริเดย์พูดได้ไหมคะพี่
ครับ อืม
ตอนนี้พูดได้ไหมเขาก็บอกว่าพูดได้เพราะว่าหลังจากอุบัติเหตุรถชนเนี่ย
ครับ อืม
ก็ทำการผ่าตัดทันทีเพราะว่ากระดูกหักใช่ไหมคะ
ครับ อืม
ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเมย์ก็ สอบเสร็จวันศุกร์พอดีนะคะ
อืมครับ
วันเสาร์เมย์ก็เลยรีบนั่งรถไปหาเขาจากกรุงเทพที่
อืม ครับ อืม
ภูเก็ตเพราะว่าเขาขอส่งตัวไปที่ภูเก็ต
ครับ
นะคะ ก็เลยไปหาที่ภูเก็ต
อืม
เสร็จ เมย์ก็ถามเขาว่าเธอทำเพราะว่า แฟนเมย์ก็พูดได้นะคะแล้วก็ถามพี่แจ็คด้วย
อืม ครับ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงชนทำไมถึงเป็นแบบนี้เธอขับเร็วเหรอเมย์ก็ถามอย่างนี้เพราะว่าเขาจะขับบิ๊กไบค์ใช่ไหมคะ
อืม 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 ครับ อืม
แล้ว เขาก็ พูดแบบเหมือนไม่มีแรงแต่เขาก็พยายามพูดเขาก็บอกว่าฉันไม่ได้ขับแรงเลย
ครับ อืมๆๆครับ
ตรง ฉันขับตรงมาฉันก็นึกว่ารถหกล้ออะจะตรงฉันก็เลยจะแซงเขาบอกว่าเขาจะแซง
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วรถหกล้อไม่มีการส่งสัญญาณว่าจะเลี้ยวหรืออะไรเลยแล้วก็
อืม ครับ
หักตัดหน้าเขาไปเลยแล้วก็ทำให้เขาชนประทะอย่างแรง
อา ครับอืม
ซึ่ง คนขับหกล้อเนี่ยก็
ครับ
ขับไปเลยไม่ได้ลงมาดูเขา
อืม
แต่ใจหนึ่งตอนที่เล่าเนี่ยเมย์คิดว่าคนขับหกล้อเนี่ยเขาเห็นหรือเปล่า
ครับ
อันนี้พูดจริงๆนะคะพี่ป๋อง
อื
และเมย์ก็แวบคิดเลยตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยว่านี่มันจริงใช่ไหมที่เขาบอกว่ามีอันเป็นไป7
ม ครับ อืม
วัน 10 วัน
เออ อะฮะ
เมย์ก็คิดนะคะแต่ก็ไม่ได้พูดขึ้นมาเนาะเพราะว่าตอนนั้น
ครับอืมๆๆ
มันเป็นช่วงวิกฤตของคนอยู่ก็เลยไม่ได้พูดเราก็แค่คิดแต่ว่า
ครับ อืมๆครับ
เมย์ก็บอกเพื่อนที่หอพักอะค่ะว่า ประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ยเสร็จแล้วปุ๊บคุณป้าที่รู้จักนะคะที่เขาแบบว่าสายธรรมะมากๆเขาได้ฟังเรื่องเขาก็เลยรีบ
อืมๆ ครับ อืม ครับ
มานะคะแล้วก็ไปกระบี่
อืม
ไปนิมนต์พระแล้วก็เชิญศาลพระภูมิออกเพราะว่าถ้าใครฟังใครรู้ก็
ครับ อืม ครับ
ใช่แน่ๆค่ะ
เหรอ
เขาก็ไปนิมนต์พระเอานิมนต์พระแล้วก็เชิญศาลพระภูมิออก
อาๆครับ
แล้วก็ถามว่าไปที่ไหนก็บอกว่าเอาไปคืนที่เดิมเขาก็บอกอย่างนี้นะคะ
เออเอามาจากไหนก็เอาไปคืนที่นั่น
ค่ะ
เออๆครับ
ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย
เออ
ก็คุยนะคะเราก็
อืมครับ
คือ1เดือนผ่านไปนะคะก็คุยกันเหมือนแบบเขาอาการดีขึ้นเริ่มดีขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังเดินไม่ได้ก็ยังอยู่บนเตียงอยู่ก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาอุบัติเหตุ
อืมๆครับ อืม ครับ เออ
ก็บอกว่ารู้ไหมว่าเพราะเธอนำศาลพระภูมิเข้ามาจึงทำให้เธอเกิดอุบัติเหตุคนไทยเชื่อแบบนั้นเพราะว่าเป็นสิ่งที่หักแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ถึงด้าวันที่เขาขาหักแทบจะเอาชีวิตไม่รอด
อืม ครับ
เขาก็บอกว่าเขาไม่เชื่อ
เหรอเออ
เขาเชื่อว่า
ครับ
ศาลพระภูมิช่วยชีวิตเขา
อืมเขาคิดไปอีกมุมหนึ่ง
ไม่ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณบอกว่าเขาคือสิ่งที่ปกปักรักษา
อา
เขาไม่มีทางฆ่าฉัน
อืม
เขาก็ยังถึง8 ปีวันนี้แวบแวบพูดกันขึ้นมาเขาก็ยัง
ครับ เออ
เชื่อว่าศาลพระภูมิช่วยชีวิตเขาค่ะ
ครับ แสดงว่าเขาเป็นคนที่คิดบวกมากๆเลยเมย์ซึ่งคิดในมุมนั้นก็ได้แต่เขาคิดอีกมุมหนึ่งว่าไม่ศาลน่ะช่วยเขาซึ่งเอาความจริงคือถ้าเกิดศาลไม่ช่วยเขาอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้แต่เขากลับมองว่าศาลช่วยเขานี่แหละเขาถึงได้เจ็บแค่นี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเขาคิดไปอีกมุมหนึ่งคือเป็นการคิดบวก
ใช่ค่ะ
เออๆครับ
ใช่
แล้วเขาต้องพักรักษาตัวอยู่ทั้งหมดเป็นเวลาทั้งหมดกี่วันกี่เดือนอะเมกว่าจะกลับมาเป็นปกติอะครับ
คิดบวก เออเขา ค่ะเขาก็
อืม
ที่โรงพยาบาลภูเก็ตนะคะเขาก็รักษาตัวอยู่1
ครับ อืม
เดือนเนื่องด้วยว่าเป็นชาวต่างชาติค่าใช้จ่ายสูง
ครับ อา ครับ
คุณแม่เขาเนี่ยก็บินกลับมารับเขามารักษาตัวต่อ
อืม ครับ
ที่อิตาลีอีกสองเดือนค่ะประมาณ 4 เดือนค่ะถึงจะกลับมาเดินได้
อืม เออๆๆครับ อืมอะฮะนะครับแล้วศาลพระภูมิที่เขาขนจากตรงนั้นมาเนี่ยที่เป็นศาลพระภูมิทิ้งที่แบบเป็นศาลพระภูมิปรักหักพังนะแล้วก็ถูกทิ้งอยู่บริเวณไหนหลังวัดเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะหลังวัดค่ะ
หลังวัดติดกับป่าช้าก็คือไปเอาจากตรงนั้นมาแล้วมาไว้ที่บ้านทั้งหมด3ศาลถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ศาลที่ว่าเนี่ยที่มาไว้ที่บ้านของแฟนเราอะแล้วเขาก็ทำความสะอาดเช็ดขัดถูจนเอามาไว้ในบ้านเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยตั้งแต่เอามาไว้ในบ้านจนเกิดเหตุการณ์จนเอาศาลออกไปเนี่ยศาลที่ว่าเนี้ยอยู่กับบ้านเขาอะเป็นเวลาเท่าไหร่อะเม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ 6 วันค่ะพี่ป๋อง
6วัน
ใช่ค่ะเมย์ก็ยังคิดเลยว่ายังไม่ถึง7
6 วันเอง
วันด้วยซ้ำ
เฮ้ยขนลุกอะ6วันเองเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นเรื่องที่แบบว่า
ครับ
เราแค่เคยได้ยินในหนังใช่ไหมคะพี่ป๋อมหรือว่าแค่เคยเห็น
อา ครับ
แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแบบมีคนทำแบบนี้จริง
เฮ้ย เออๆที่ว่ากันว่า3วัน7วันอะนะอันนี้ไม่ถึง7วันด้วย 6วัน
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
แฟนเราก็ประสบอุบัติเหตุก็คือขับรถบิ๊กไบค์แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตามอาการที่เมย์เล่ามาแต่โอ้โฮแต่ก็ต้องบอกว่าเดชะบุญที่เขายังไม่เป็นอะไรมากกว่านี้นะเมย์นะ
ใช่ค่ะพี่ป๋องใช่แบบ
เออครับ
โชคช่วยนะที่เขาไม่เป็นไรเพราะว่าบิ๊กไบค์ถ้าส่วนมากก็จะได้ยินนะว่าจะเสียชีวิตกันซะส่วนมาก
ใช่ๆๆๆคือถ้าเป็นบิ๊กไบค์เราจากที่เราตามข่าวนะเมย์เนาะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุอะไรแบบเนี้ยขอโทษนะก็ถึงขั้นเสียชีวิตอะที่เราเห็นตามข่าวอะ
ค่ะ ใช่เยอะใช่ค่ะ
แต่อาการที่เมื่อกี้เมย์เล่ามาพี่ก็ตกใจนะที่เมย์เล่าอาการที่เขาเป็นนี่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 โอ้โฮ เยอะนะ
เยอะเลยค่ะเยอะมาก
ปอดทะลุใช่ไหม
ใช่ค่ะปอดรั่วปอดรั่วค่ะ
เออ ปอดรั่วแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยอะ
ใช่ค่ะซี่โครงหัก
โอ้ครับ อืม
ข้อมือหักข้อเท้าหักชิ้นเนื้อตรงน่องออกไปหมดเลยแล้วก็
ครับ อา เออๆ
ต้นขาขาหัก
ครับ
น่องเนี่ยตอนนี้กลับมาไม่มีน่องนะคะ
เหรอ
น่องแหว่งเพราะว่าส่วนกล้ามเนื้อมันจะไม่เหมือนส่วนกระดูกกล้ามเนื้อคือขาดก็คือขาดไปเลยจะไม่โตขึ้นมาอีก
อา ครับ อาๆๆ ครับ อา อาเมย์พี่บองถามหน่อยสิตอนที่แฟนเราเขาเอาศาลเข้ามาในบ้าน3ศาลเนี่ยเขาไปไว้ตรงส่วนใดของบริเวณบ้าน
ค่ะ ค่ะ เออบ้านเมย์นะคะก็คือเป็นทาวน์โฮมนะคะ
ครับ อืมเป็นทาวน์โฮม
คือจะปิดหมดเลยค่ะจะปิดทึบหมดเลยก็จะไว้นอกบ้านเลยหน้าประตูหนึ่งศาล
ครับ อา อา
แล้วก็ หน้าบันไดสองศาลค่ะ
ครับ
ก็จะเรียงไว้ค่ะ
อืมอะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ทุกคนลงความเห็นว่าต้องย้ายศาลทั้งหมดที่เอามาเอากลับไปไว้ที่เดิมก็คือเอากลับไปไว้ที่บริเวณท้ายวัดติดกับป่าช้านั่นแหละมาจากไหนก็กลับไปตรงนั้น
อืม ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออนะครับหลังจากเอาไปไว้ที่เดิมแล้วนะฮะอาถงอาถรรพ์ความรู้สึกต่างๆลางสังหรณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆมันหายไปเลยไหมหรือมันยังมีอยู่บ้าง
เออ ไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นเลยแต่ว่า
ครับ ไม่มีอะไรอืม
เมย์เวลาเมย์เข้าไปนะคะ
ครับ
เราไม่คือเมย์ไม่ได้อยู่บ้านตลอดคือว่า
อืมๆครับ
ปีหนึ่งกลับไปแค่15 วัน
อืม
ก็แล้วก็ทั้งวันก็ไม่ค่อยอยู่บ้านก็จะกลับมาแค่มานอน
ครับ อืม
เวลาเข้าบ้านเนี่ย
ครับ
ก็จะพยายามมันจะมีแวบเหตุการณ์ที่มันเคยสะเทือนใจเกิดขึ้นนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็พยายามที่ไม่คิดอะค่ะเหมือนไม่ดึงเอาเรื่องนี้เข้ามา
ครับ อืม
พยายามคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ก็จะไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไรค่ะ
อืมอะฮะเดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องเมย์บอกว่าเหตุการณ์ที่สะเทือนใจคือเหตุการณ์อะไรอะ
อ๋อสะเทือนใจก็หมายถึงสิ่งหมายถึงสิ่งน่ากลัวเหล่านี้แหละค่ะที่เข้ามาในบ้าน
อ๋อ ครับ
ทุกวันนี้เมย์ถ้าถามว่าเมย์ไปนอนคนเดียวเมย์นอนไหมเมย์ก็บอกว่าเมย์ไม่นอนเมย์ก็กลัวบ้านหลังนี้อยู่
อืมๆ ครับ อืม ครับแสดงว่ายังกลัวอยู่
เพราะว่าไม่รู้ว่าออกจริง
อ๋อถึงแม้ว่าจะเอาศาลออกไปแล้วแต่น้องก็ยังไม่สบายใจคิดว่าอาจจะมีบางอย่างที่มันยังคงตกค้างอยู่ก็ได้
ใช่ออกจริงหรือออกปลอมไม่รู้ ใช่ ใช่ค่ะ
เอออะแล้วปัจจุ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
บันบ้านหลังนี้ใครอยู่อะฮะที่กระบี่อะ
ปิดไว้ค่ะไม่มีใครอยู่
ก็คือปิดไว้เลยอ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อืมอ่าแล้วน้องจะได้กลับมาเมืองไทยไหม
อ๋ออาจจะได้กลับมั้งคะหรือว่ายังไม่ได้กลับก็ไม่มั่นใจค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่มั่นใจเลยค่ะพี่ป๋อง
ครับ ครับ อืมอะฮะแสดงว่าปกติถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรก็จะกลับมาเที่ยวเมืองไทยบ้าง
ค่ะ ค่ะก็จะกลับทุกปีค่ะถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรค่ะ
อ๋อกลับทุกปีแต่ว่าปีนี้อาจจะไม่สะดวกในการกลับแล้วด้วยสถานการณ์ของโควิดใช่ไหมครับเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับนะระหว่างที่เราคุยกันเราได้ยินเสียงเด็ก เสียงเด็กไม่ได้เสียงแทรกนะแต่เป็นเสียงของลูกของเมย์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะขอโทษด้วยค่ะใช่ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เพราะพี่ได้ยินเสียงน้องตอนน้องยังเดี๋ยวนะเอาตอนนี้ประมาณ2 ทุ่ม แล้วน้องน้องนอนกี่โมงอ่ะลูกเมย์อ่ะ
ค่ะ นอนเที่ยงเอ้ย
เที่ยงคืน
นอน5 ทุ่มค่ะ
5 ทุ่มเออ
เกือบเที่ยง
อ่าฮะแล้วเขาสวยเหมือนสวย
ค่ะค่ะ เพราะว่า
ครับเขาสวยเหมือนแม่หรือสวยเหมือนพ่อครับ
ผสมกันค่ะ <laughs>
<laughs> ผสมกันแล้วคุณแม่
คือว่า
ครับ
ที่นี่ทานข้าวดึกค่ะที่นี่จะทานประมาณทุ่มครึ่ง2
อ่า ครับ
ทุ่มคือเป็นเวลาอัตโนมัติของคนที่นี่เขาจะไม่มีใครมาทานก่อน
อ่า
พอทานทุ่มครึ่ง2
ครับ
ทุ่ม3 ทุ่มก็ย่อยละ
เออ
4 ทุ่มก็นอน5 ทุ่มก็นอนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อ๋อนี่ทีมงานผมน่ารักมากขึ้นรูปน้องเมย์มาให้แล้วน้องเมย์อัสซูรี่น้องเมย์สวยมากว่าฟังอยากเห็นลูกเขาจังเลยอ่ะต้องน่ารักแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โหขอบพระคุณค่ะ
เออ แต่น้องชื่อน้องชื่ออะไรนะฮะ
อัลเบริกาค่ะ
อันเบริกาอันเบริกาแปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นแปลเป็นภาษาของต้นตำรับของเยอรมันนะคะก็แปลว่าพูดของธรรมชาติ
ครับ อืม อ๋ออ๋อแปลว่าทูตของธรรมชาติ
ค่ะ เป็นพูดเหมือนพูดปีพูดน้อยๆเทวดาน้อยๆของธรรมชาติที่คอยปกป้องค่ะ
เออ เทวดาได้น้อย อืมตอนนี้เท่าไหร่5
ค่ะ
ขวบนิด
ค่ะใช่ค่ะ
เออพอๆกับลูกชายพี่เป็ดน้ำเออโอเคโอเค
เออค่ะ
<laughs> น้องเมย์ครับพี่บอกเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ เรื่องศาลที่ว่าเนี่ยฮะในความเป็นจริงเนี่ยฮะในบ้านเราเนี่ยท้องเมย์ตามข่าวเนี่ยในความเชื่อเนี้ยมันก็มีคนเชื่อแบบนี้จริงๆว่าของเหล่านี้เรามักจะเมื่อเอาไปทิ้งแล้วจะไม่เอากลับเข้ามาในบ้านครับเป็นไปได้ฮะน้องเมย์อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะแต่พี่ป๋องยกตัวอย่างเช่นเดวิดเบคแฮมเคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วไปเห็นศาลพระภูมิแล้วสวยแล้วชอบแล้วก็ซื้อศาลพระภูมิจากบ้านเราไปไว้ที่บ้านของเดวิดเบคแฮม
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะกลายเป็นของตกแต่งที่อยู่ในสวนในบ้านของเดวิดเบคแฮมนะแต่นั้นศาลใหม่ครับนะฮะคราวนี้ในเรื่องความเชื่อเนี่ยพี่ป๋องก็คงคิดเหมือนน้องเมย์ว่าถ้าเป็นศาลเก่าศาลอะไรแบบนี้คงไม่เอาเข้ามาบ้านแน่ๆแต่ว่าแฟนน้องเมย์เชื่อว่าฝรั่งหลายๆท่านก็อาจจะมีความคิดรู้สึกว่า
อืม อ๋อค่ะ
เขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเรานึกออกป่ะเขาอาจจะคิดว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ทิ้งแล้วแต่มันยังดีอยู่ฉันก็เอาเก็บมาไว้ในบ้านพี่ว่าหลายคนก็อาจจะคิดแบบนี้เหมือนที่แฟนน้องเมย์เหมือนที่เดวิดเบคแฮมคิดคือก็อาจจะไม่ได้ซีเรียส
<chuckles>
นึกออกใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นพวกเราเองอ่ะ
ค่ะ
พี่เองน้องเมย์เองอีกหลายคนอาจจะไม่เอาอ่ะอูเป็นศาลหักศาลพังทิ้งแล้วแต่หากเราฉันไม่เอาเก็บมาไว้ในบ้านแน่ๆฉันถือก็เป็นไปได้ตามที่เราคุยกันมาน้องเมย์ว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเอากลับเข้ามาในบ้านเนี่ยมันจะนำพาสิ่งไม่ดีเข้ามานึกออกใช่ไหมฮะอาจจะทำให้เรามี
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์อะไรภายใน3วัน7วันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีเลยแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องความเชื่อแต่สำคัญก็คือน้องเมย์ถ้าน้องเมย์ไปดูข่าวนะฮะมีบางคนน้องเมย์อันนี้เคยออกรายการที่ออกแนวแปลก ออกแนวรายการทึ่งเยอะนะเช่นแบบว่ามีคนเก็บเอาศาลพระภูมิเก่าๆนะฮะ
อืม
มาไว้ในบ้านเป็นร้อยๆ
ค่ะ โอ้
เป็นร้อยๆเคยมีรายการไปถ่ายแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของบ้านว่ามีความคิดอะไรยังไงทำไมถึงเอาศาลพระภูมิเก่ามาไว้ที่นี่เป็นจำนวนมากเคยเจอเหตุการณ์อะไรไหมเนี่ยมีนะหรือแม้กระทั่งมีวัดบางวัดน้องเมย์ครั้บบางวัดนะ
โอ ค่ะ
เจ้าอาวาสครับ ไปเอาศาลที่คนทิ้งเนี่ยฮะนะครับเอามาทำความสะอาดแล้วก็มาตั้งเป็นที่วางของในบริเวณวัดก็มี
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
และที่แปลกกว่านั้นอีกฮะอันนี้ไม่ได้ศาลแล้วแต่ว่าเป็นหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกที่ประสบอุบัติเหตุ
โอ้
แล้วเจ้าของหมวกโทษนะเจ้าของหมวกเสียชีวิตอ่ะ ก็มีจริงก็มีคนแต่ผมจำชื่อแกไม่ได้คนไทยนี่แหละครับก็เป็นคนชอบเก็บสะสมหมวกกันน็อกที่เคยเกิดอุบัติเหตุเก็บมาเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยหมวกอ่ะแล้วก็มาตั้งวางเรียงเป็นเหมือนกำแพงเป็นเหมือนกำแพงเลยนะคือถ้าเราขับรถผ่านบ้านแกจะเห็นว่ามีหมวกกันน็อกมาทำเป็นแบบวางเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห ค่ะ
นั่นเขาก็อยู่ได้
โอ้โห
แต่คนสมาชิกในบ้านถามว่าสบายใจไหม ก็ไม่อาจจะไม่สบายใจเท่าไหร่
<chuckles>
ก็มี
โอ้โห
คนเชื่อแบบนี้ฮะน้องเมย์การเอาศาลเก่ามาไว้ในบ้านการเอาของคนตายไว้ในบ้านบางคนเขาก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็ถือบางคนก็ไม่ถือนะครับซึ่งถามพี่ป๋องว่า
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแฟนเมย์เนี่ยเอาความเป็นจริงนะ อาจจะเกี่ยวกับศาลก็ได้หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับศาลก็ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้
อืม ครับ อืมแต่มันเป็นความบังเอิญที่ชวนขนลุกผมใช้คำนี้ก็แล้วกันเพราะว่าอะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้นภายแค่ใน6วันทำไมแฟนฉันต้องมาเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังคิดบวกว่าก็ไม่เกี่ยวกับศาลเออจริงแล้วศาลอาจจะช่วยเขาให้ไม่เป็นหนักกว่านี้ก็ได้เห็นไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เออใช่ค่ะ
เออ อ่าแล้วตอนที่เอาศาลกลับมาไว้ที่วัดที่ท้ายวัดตรงป่าช้าครับตอนนั้นเนี่ยบอกเขาไหมแล้วเขาโอเคไหมหรือเขาบอกว่าอ่ะฉันไม่อยากทิ้งอยากเก็บไว้อ่ะหรือยังไงหรือเขาก็ตามใจเรา
ค่ะ เขาก็
ครับ
โอเคค่ะเขาก็แบบถ้าในเมื่อเขาเชื่อว่าแต่ละประเทศมีแรงโน้มถ่วงมีแรงดึงดูดมี
อืม ครับ อืม ครับ
พลังความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะ
อืม
เขาก็เชื่อแล้วเขาก็หมายถึงว่าโอเคเอาออกก็ได้แต่
ครับ อืมๆ
ฉันก็เชื่อในอีกแบบของฉันประมาณนี้ค่ะ
ครับอืม ครับโอ้โฮสนุกมากน้องเมย์นะครับไม่รู้ถ้าพี่ป๋องถามคำถามกลับไปว่ามันยังมีเรื่องอื่นอีกไหมที่น้องเมย์ไปเจอมาเกี่ยวกับเรื่องลึกลับลี้ลับแบบนี้
เรื่องลี้ลับกับศาลพระภูมิไม่มีนะคะแต่ว่าก็จะเป็นเรื่องลี้ลับของบ้านนี้หรือว่าเรื่องลี้ลับที่เมย์เป็นมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หือ เรื่องลี้ลับที่บ้านนี้คือบ้านที่ประเทศไทยหรือบ้านที่อิตาลี
อิตาลีค่ะอิตาลีแต่ว่าเป็นเรื่องประปรายค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว ถ้าอย่างงั้น
จะไม่หนักเท่าศาลพระภูมิ
ครั้งหน้านะเอาเรื่องประปรายเหล่าเนี้ยรวมๆมาแล้วมาเล่าให้พี่ป๋องฟังอีกนะ
ได้เลยค่ะพี่ป๋องยินดีค่ะ
นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องที่เมื่อกี้น้องเมย์บอกพี่ป๋องแล้วว่าเหมือนน้องเมย์เป็นคนมีเซนส์เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าเมย์พยายามตัดนะคะก็เลยตอนนี้จะไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ
แสดงว่าตอนที่เยอะคือช่วงไหนช่วงเด็กๆช่วงวัยรุ่น
ใช่ค่ะ
เห็นเลยเหรอ
เห็นเลยเห็นเลยตั้งแต่เด็กค่ะแต่ว่าพอมา
เอา เห็นตั้งแต่เด็กอืม
ค่ะ
อืม
เห็นเลยตั้งแต่เด็กจนถึง22
ครับ
ปีอะค่ะพอย้ายมาเนี่ย
ครับ
ภาระเหมือนที่เคยบอกค่ะเหมือน
อ่า
ความแรงแรง
ครับ
จะไม่มีค่ะ
อืม
จะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าก็จะเห็นแวบๆของบ้านหลังนี้
ครับแต่ว่าจะไม่เห็นถี่
แต่ว่าที่นี่ก็ไม่มีใครเห็น
เอาเหรอ
เขาก็ไม่มีใครเชื่อว่าเมย์เห็นเขาบอกว่าเธอคิดไปเองเพราะว่าที่นี่ไม่เชื่อเรื่องผี
อ่า คือที่ที่เขาไม่เชื่อ
ที่นี่จะเชื่อเรื่องปีศาจ
อ่าใช่ใช่ถ้าเป็นเมืองนอกชื่อเรื่องปีศาจได้เลยถ้างั้นเนี่ยอาจจะเอาเรื่องตอนสมัยที่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นแล้วสามารถสื่อหรือเห็นผีได้มาเล่าให้พี่ป๋องฟังหน่อยรวมไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านที่อิตาลีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ป๋องได้เลยค่ะ
อ้าว ได้เลยครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวไงเจอกันในโอกาสต่อไปนะเมย์นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากดูแลสุขภาพครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ